เรามาอยู่กันใน part สิบสอง แล้วทุกคนครับกับ Ranch Simulator เขาใกล้กับการจะจบซีรีส์แล้วนะทุกคนแหนว้าว
เย้
เฮ้
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ part แรกนะครับ
จะเป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆเลยอะเนาะ
แต่ฉันรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเอง
เออแป๊บเดียวจริงนะน้องๆก็บอกว่าคลิปเราสั้นเกินไปทำไงได้วะเล่นตั้งสองชั่วโมงแต่ว่าตัดออกมามันเหลือแค่นั้นนะทุกคน
ทุกคนเลยดูไม่จุใจเลย
เออ มันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เออตามหามาครึ่งค่อนวันแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน
โอ้ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โอ้ยร้อนโว้ยร้อนเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
กำลังหาร้านดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลยร้านดีดีช็อปมีครบตั้งเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพไม่ว่าจะเป็นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า Hunting Zombie Blox Fruits Grow a Garden และ map อื่นๆอีกมากมายปลอดภัยราคาโดนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหา
เย้
แล้ววันนี้ฉลามเราจะมาทำอะไรกันไหนบอกคนดูสิ
เราจะมาเลี้ยงแกะกับแพะ
โอ้
เย้
เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะเลี้ยงแกะกับแพะแล้วทุกคนครับเห็นว่าแกะนี่สามารถเอาขนไปขายได้ด้วยนะ
ไม่ถึงขนตัวไปขายอ่ะเจ้ากบ
ขนเนี่ยขนของมันไม่ใช่ขนตัวอะไรมุกอะไรเนี่ยฮะ
เออมุกหรือเปล่าอ่ะ
ก็มุกขนขนไงพวกนาย
ไม่ขอขนขนขอขำๆหน่อยได้ไหมมุกเนี่ย ส่วนส่วนของเราเนี่ยทุกคนครับเราแทบไม่ได้ปลูกเพิ่มเลยนะเพราะว่ากันความแหลกนะครับ
<laughs> อีกอย่างเก็บไม่หมดด้วยอ่ะแต่ละวัน
เออมันเยอะเกินไปเราเลยแบบไม่ปลูกเลยละกัน
ส่วนพวกฟาร์มแกะฉันว่าจะสร้างข้างๆนี้เลยนะเจ้ากบแบบใกล้ๆกันเลยอ่ะได้ง่ายในการดูแลด้วยอ่ะ
ส่วนนี้คือรถใหม่ที่เราซื้อมาเป็นรถบรรทุกสามารถขนของได้เยอะขึ้นนะครับก็จะสบายมากขึ้นไม่ต้องใช้กระบะหลายคัน
เอ อ ใช
ใช่ข่นของทีเดียวเนี่ยสะดวกสุดๆอ่ะ
อ่าเรียบร้อยหมดแล้ววางแผนเรียบร้อย
วางที่กินอาหารหรือยังอ่ะ
ไอ้ยังเลยอ่ะวางเลยเหรอ
วางเลยสินายจะรอให้ฉันตัดริบบิ้นให้เลยไงวะ
เออทำให้มันเสร็จสับดิฉลาม
มีตัดริบบิ้นด้วยเหรอขอตัดเลยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะตัดผมนายให้โล้นเหมือนเอเลี่ยนนะ
เอ๊ะบูมบูมมาแล้วจ้า ตอนที่แล้วไม่ได้มา คิดถึงกันไหมเอ่ย หลังจากนี้กบเลี่ยนหลามจะไปตัดไม้ แล้วก็เลื่อยไม้เพื่อเอามาสร้างบ้านให้กับสมาชิกใหม่ที่จะมาในวันนี้ และขอถามทุกคนหน่อย สัตว์ในฟาร์มกบเลี่ยนหลามทุกคนชอบสัตว์อะไรกันมากที่สุดเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกบูมบูมกันด้วยนะ
ตอนนี้นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกับที่เลี้ยงแพะแล้วก็ที่เลี้ยงแกะนะทุกคนครับไม่ใหญ่มากนะเพราะว่าตัวแพะตัวแกะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเช่นกัน
แถมจำนวนเราจะเอาไม่เยอะด้วยทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวแหลกอะนะ
ใช่สงสารคอมผมเพอหลังๆเริ่มแหลกขึ้นแล้วแต่ไม่เป็นไรใกล้จบซีรีส์แล้วเราก็จะรอดแล้วทุกคน
เพราะพวกเรานี่ทำงานหนักทุกวันเลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปซื้อแกะและแพะในร้านเจ๊กันเลยเหมือนเดิมซื้อตัวผู้ตัวเมียเริ่มต้นผ่านะครับเดี๋ยวมันก็มีลูกมาเอง
ถ้าเป็นไปได้นายดูพวกไอ้โมด้วยนะเจ้ากบโมแพ้โมแก่ไม่รู้มีเปล่าอ่ะ
อ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวซื้อก่อนนี่แพ้แกะอย่างละสองนะทุกคนตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ซื้อโมมาด้วยอย่างละเท่าไหร่ดีฉลาม
อ๋อซื้อไปสี่เลย
เอาล่ะน้องแพะน้องแกะมาขึ้นรถเลยจ้าเหมือนว่าตอนนี้คือน้องแกะจะยังไม่มีขนนะต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วทำไมท่าเดินเหมือนเดินเจ็บขาละเนี่ยหรือเดินไม่เป็นทำไมเดินอย่างนี้
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมองไปมองมาเหมือนหมาเลย <laughs> ปึ๊บขนไว้โอเคยืนให้เรียบร้อย
เออเหมือนหมาเปียบ
เอา
มาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเจ้าแพ้อยู่กองนี้ไปนะ
อันนี้แพ้หรือแก่แล้วเนี่ย
ไอ้อันนั้นแกะ อันนั้นแกะเอเลี่ยน
อะไรนี่ทำไมน้องจ้องออกมาด้วยอยู่ข้างในก็มีความสุขนะเชื่อฉันแต่จะสุขกว่านี้ถ้านายเจอนี่เจ้าแก่เจ้าแพ้นี่สุขแน่นอน
และจะเห็นว่าไม้เหลือด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปสร้างหลังคาให้เอเลี่ยนแล้วกันนะเห็นบทว่าตากฝนนะ
โอ้ยดีเลย
มาทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันดีกว่าว่าฉลามจะทำหลังคาตอนนั้นเป็นยังไงหลังจากเปิดประทุนมาสองสามวัน
แต่มันไม่ค่อยเท่เลยนะถ้ามีหลังคามันไม่เปิดประทุนนะเฟ้ย
คือเทศแต่เป็นหวัดก็ไม่เอานะเว้ย
เออเดี๋ยวทำสวนไม่ไหวนะฉลาม
นายเอาสองหลังคาได้ไหมเอเลี่ยน
อ่าก็ได้ก็ได้สองหลังคาก็ได้เอา
คือจะสร้างมาไหนก็ได้ให้มันไม่โดนฝนโดนลมแน่สร้างมาเถอะ
ให้หลังคาฉันมันปิดสักทีแหละ
เออไม่ต้องห่วงสวยหรอกถ้าสวยทำไมไม่ไปคลินิกฮะไปเสริมจมูกอ่ะทุกคนครับไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนนะฮะเดี๋ยวผมไปทำไส้กรอกผมดีกว่าแน่ในเวลานี้จะได้ไม่เสียเวลาเสร็จแล้วบอกฉันด้วยนะฉันจะมาทำไส้กรอก
ได้เลย
โอเค เย้ วางแบบแปลนเสร็จหมดแล้วโอ้โหต้องปรับแต่งหลายอย่างเลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้ยเออเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่บ้านดูแปลกแหวกแนวดี
ถ้ากบฏทำรั้วได้นี่น่าจะดีน่าดู
โอ้ยโหเพดานนั่งชิวเลยใช่ไหมสวยว่ะเห็นแบบนี้แล้วฉันจะมีโรงงานใหม่ของฉันเลยว่ะ <laughs> ของฉันจะเป็นที่จอดรถเก่าอยู่เลยปะเธอ
โอ้โหของฉันนี่กลางแจ้งด้วยซ้ำเจ้ากบ
เหมือนว่าน้องแกะมาอยู่แป๊บเดียวนี่จะเริ่มมีความมีขนมากขึ้นนะต่างจากตอนแรกมากเลยดูสิพวกนายเห็นไหม
โอ้ยยังไม่ถึงวันแล้วเนี่ยขนขึ้นเยอะขนาดนี้เชียว
แต่ทำไมหัวนายผมมันไม่ขึ้นวะนายอายแกะไหมเนี่ยฮะ
ฉันไม่อายอะแต่ก่อนฉันไว้ทรงนี้อยู่แล้ว
ผมไม่ขึ้นก็บอกมาเถอะยอมรับมาเถอะไม่ต้องแก้ตัว
เฮ้ยอย่าบอกความลับอย่างนั้นดิ
อันนี้มันคือแกะตัวผู้ใช่ไหมหน้าตามันก็ไม่ค่อยต่างกับแพะเลยอะเนี่ย
เออคือตัวผู้นะเอ้ยนี่มันเหมือนไอ้ที่มันชนเราในเก้าเก้าคืนในป่าไง <laughs> ดูดิ
อ๋อ
ตัวเดียวกันแน่นอน
เออ
ในก็ก็คือที่จัดการไม่ได้อะและในเนี่ยจัดการได้หรือเปล่า
นายขอร้องได้ไหมฮะ
อย่าทำแบบนี้พวกนายมันเป็นอันตรายอย่าทำเดี๋ยวน้องๆเยาวชนดูอยู่อย่า
เฮ้ย
ไป
ไปไม่ใช่แล้ว
โอ้ยทนไม่ไหวมันต้องยิงสักนัดอ่ะตื่นตื่นตื่น
แล้วก็เหมือนเดิมในเวลาว่างของผมนั้นทำไส้กรอกเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้ว
ในขณะที่กบกำลังทำไส้กรอกอยู่หลามก็ออกไปซื้อเครื่องรีดนม เอาไว้ใช้รีดนมแพะกับนมแกะสดๆ หอมกรุ่นจากเตา
อ่ะเดี๋ยวพอการทำไส้กรอกแค่นี้ก่อนละกันนะคะไปนอนกันเถอะพวกนายสองทุ่มกว่าแล้ว
ฝี
เฮ้ย
ฝี
โอ้ยเอเลี่ยนเป็นฝีเหรอต้องพาไปหาหมอวะเนี่ย
ฝี
เดี๋ยววันนี้นะพวกนายนะเราจะลองไปปั๊มนมแพะแล้วก็นมแกะกันนะไปกันเลยดีกว่า Let's go
Let's go.
เอาล่ะนี่คือตัวผู้นะฉลามตัวเมียมาตัวเมียอยู่ตรงมุมโน้นเลยท้องหรือยังอ่ะเช็คกันหน่อยดูด้วยนะ
เฮ้ยท้องแล้วอ่ะ
โอ้โห
แจ๋ว
โอ้ยอย่างนี้น้ำนมต้องเยอะแน่เลยอ่ะ
มานี่ก่อนเลยลูกเธอจะยังไม่ได้กินนมพวกเราจะเป็นคนดูดนมเธอไปก่อนไหนดูซิเท่าไหร่
โอ้ยหายอีกเหรอ
โอ้ยห้าลิตรเองน้อยกว่าวัวนิดหน่อยนะน้อยกว่าสองลิตรวัวน่าจะประมาณเจ็ด
แกเป็นอิสระแล้วเจ้าตัวเมีย
มาส่วนของแพะนะน้องแพะตัวนี้ก็ท้องแล้วเช่นกันดูดนมแพะเดี๋ยวดูซิว่าได้กี่ลิตรเท่าแกะหรือไม่เอ้ยเท่าแกะ
ว้าย
ไม่เท่ากันเลย
เลย
หายแล้วอ่ะโอ้อย่างนี้ราคาต้องสูงมากแน่เลยอะเพราะว่าผลิตได้น้อยอ่ะ
อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่นิยมกินราคามันก็อาจจะน้อยด้วยนะฉันว่าอย่างนี้ฉลามนายก็เหมาเลยสิทั้งนมวัวนมแพะนมแกะนายเหมาธุรกิจนี้ไปเลยนะ
โอเคฉันนี่แหละเจ้าของโรงงานชีสอันดับหนึ่งของประเทศ
อันนี้คือสภาพที่จะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศใช่ไหม
เฮ้ยชี้น่ากลัวมากเลยแต่ละอัน
ไม่มีสุขาอนามัยเอาซะเลยฉลาม
ไอ้อันนี้แหละอนามัยสุดแล้วหญ้านี่ธรรมชาติล้วนๆไม่เห็นมีส่วนผสมของสารเคมีเห็นเปล่า
โอ้โห อย่างนี้อนามัยให้ผ่าน
ผ่านไปเลยใช่ไหมอนามัย
โอ้ยแล้วทำไมไม่ให้ฉันเล่นแล้วปะโถ
ไม่ต้องตรวจอะ
ไอ้นี่คุกฝุ่นเลยชีสคุกฝุ่นเอ
โอ้
อ
ย
เฮ้ย
เวลาเคี้ยวจะได้มีความคลันชี่ใช่ไหม
ฉายกรุบกรอบกรุบกรอบแบบซีเรียลอ่ะ
โอ้ยเจ้าวัวตัวนี้ทำไมนั่งน่ารักจังเลยอ่ะวัวเนื้อนะครับนั่งน่ารักมากเลย
โอ้ยคลอดลูกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
หมาชัดๆนี่คือหมาชัดๆเลยอันนี้คือเป็นนมแกะทุกคนครับผมจะลองเทใส่หนึ่งหม้อแบบนี้อย่างนี้เราต้องใส่อันไหนเนี่ยอันไหนคือของแพะและของแกะ
เออนายลองถือและลองดูอ่ะถ้ามันกดเป็นขึ้นแอดอ่ะนายก็น่าจะเป็นถูกอ่านนะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่มีแอนนะน่าจะต้องเป็นสีเขียวสำหรับแกะเขียวแกะโอเคมีแอนและแอดไปแบบนี้
แล้วฉันก็แอดอีกอันหนึ่งเลย
แล้วก็หยิบไข่มาตอกใส่ไว้ทั้งสองอันแอบหลังจากนั้นก็ cooking ได้เลยปึ๊บ
อะจึ๊บ
เดี๋ยวเรามายืนดูดีกว่าฉลามว่าหน้าตานั้นมันจะหล่อเหมือนฉันหรือเปล่า
ชีสนะจะกรอบมันจะหล่อได้ยังไงเราอ่ะ
ไกลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเรียบร้อยว่าหน้าตาเหมือนแบบของวัวเลยดูดิไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็เดี๋ยวมาแช่ไว้
โอ้ยน่าจะต่างกันตรงสีตอนแช่เสร็จแน่เลยอ่ะ
นี่ เดี๋ยวเราแวะมาดูของเอเลี่ยนหน่อยละกันโอ้โหนี่คือน้ำผึ้งที่เต็มทั้งหมดเลยเหรออุ้ย
ใช่เต็มแล้วอ่ะแปดถัง
เฮ้ยพวกนายชาชีไปที่แก่มันมีเขียนว่าทริมแล้วอ่ะมันน่าจะเป็นไถขนแน่เลยอ่ะ
ไหนลองดูซิถ้าเกิดว่าเรานั้นถอนขนแกะ โอ้ยดูดู
โอ้ย
เฮ้ย
ได้มาเป็นขนแกะแบบนี้เลยแล้วมันเอาไปแปรรูปอะไรได้ไหมหรือว่าต้องขายแต่แบบนี้
อาจจะขายแบบนี้เลยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ย
คือน้องมีชีวิตอยู่ไหมนะเอเลี่ยน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ดูท่าทางจะมีความสุขดีนะจะกวาดเออ
อ้าปากหวอวันนี้ไม่น่าใช่นะฉันว่านะเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ไหนไหนไหน
โอ้
โอ้โหนี่น้องเดี๋ยวไออาหารหมด
โอ้ยอาหารหมดอาหารหมดอ่ะ
ยอาหารหมดอ่ะ
อ้า
เดี๋ยวนะเราปล่อยให้อาหารหมดได้ไงเนี่ย
ว โอ้ยตายเยอะเลย
โอ้ต้องรีบมาเติมแล้วอ่ะ
เออไปเติมในนี่เลยโหไม่น่าละน้องตายกันโหแล้วตายหลายตัวเลย
โอ้ตายแบบหิวๆพวกพี่ขอโทษ
วัวตัวเมียนี่คือใหญ่มากเลยนะทุกคนนะเหมือนแบบน้องจะทักทายกันด้วยนะระหว่างวัวนมกับวัวเนื้อ และใครไปดูดนมวัวแล้วไม่ปล่อยวะเนี่ย <laughs> จะว่าไปเรายังไม่เคยฆ่าไก่เลยนะอยากรู้ว่าเนื้อไก่เป็นไงวะ
เออลองดูไหมอ่ะจะกรอบอ่ะ
เดี๋ยวลองดูละกันเอาไก่มาตัวหนึ่งอยากรู้ว่าหน้าตาเนื้อเป็นยังไงเตรียมตัวสังหารน้องเลยละกันนะทุกคนแล้วไม่เคยเห็นเนื้อไก่จริงนะและไก่ก็ไม่ตายด้วยอายุอย่างยืนนะอืม
ถอนขนเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยไก่เป็นตัวอะไรอย่างไก่ต้ม
กูใหญ่มากลองไปใส่ไส้กรอกดิได้ไหมวะอุ้ยเดี๋ยวใส่ได้ว่ะ
เฮ้ย
โอ้
พอใส่ไปกลายเป็นเวอร์ชันจิ๋วเดี๋ยวจะลองบดดูนะว่าหน้าตาเป็นไงอู้สีดูสวยๆอยู่นะ
สีขาวๆ
สีอ่อนกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
อ่าแต่เนื้อไก่ไม่น่าแพงดูทรงแล้ววัวเลยแพงสุด อ๋อนี่ยังยังเหมือนกันอยู่
โอเคขายกัน
เดี๋ยวพอตากเราจะได้รู้ว่าสีมันต่างกันยังไง
วัวนี่น่าสงสารจริงเลยนะมืดแล้วยังถูกฉันปลุกมาดูดนมอีกอ่ะ
โอ้โหนะนี่มันทารุณจริงๆเลยนะ
เออวัวจะพักผ่อนนะนายไม่ให้พักผ่อนเฉย
เอา โอ้เสร็จวัวแล้วต่อไปก็เป็นแพะกับแกะแล้วล่ะต้องไปปลุกอีกแล้วอ่ะ
ทุกคนครับผมว่าผมจะไปซื้อเครื่องทำไส้กรอกเพิ่มนะอีกประมาณสองชุดเลยอ่ะจะได้มีทั้งหมดสี่อันจะได้เร็วกว่านี้เจ๊รู้ไหมเนี่ยว่าผมใกล้จะจบซีรีส์แล้วนะผมจะไม่ได้เจอเจ๊อีกแล้วนะอีก part เดียวก็จบเลยเนี่ย
เจเศร้าไหมอ่ะเจ
เออหน้าตาเจ๊ดูเศร้าๆอยู่นะเศร้าที่ผมจะจบซีรีส์หรือเศร้าที่ผมจะไม่ซื้อของเจ๊แล้วฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะฮะการทำงานแบบรวดเร็วคูณสี่หลังจากก่อนหน้านี้คูณสองเออลองดูปึ๊บใส่เนื้อไป หลังจากนั้นก็กดบดทั้งสี่อันแบบนี้โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งน้องแกะขนยังไม่มาเหรอเนี่ยรีบๆมาหน่อยนะพี่อยากตัดขนน้องแกะตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้มีแล้วมา ปึ๊บเอาขนมาเลย
ตอนจบเราขนแก่เนี่ยไปเช็คราคาไหมเจ้ากบยังไม่รู้ราคาเลยอ่ะ
เออ
เออวันน่าเอาล่ะมาขายหนังแกะที่เบสเบอร์เกอร์ร้านนี้รับซื้อไม่ต่างจากร้านเจ๊เอ้ยเขาไม่รับซื้อหนังแกะแหละอ้าว
หรือว่าเขาจะรับแต่ของที่กินได้แต่น้ำมันเขาก็ซื้อนะ
นั่นดี
ก็น้ำมันกินได้ไงไปทอดไข่ได้ไง
น้ำมันดำๆอ่ะน่าจะกราบอ่ะ
เออใครจะรู้เราไม่บอกคนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าใช้อะไรทอด
โอ้นี่เขาไปทำฟอร์เมอร์หรือไงเนี่ยกินน้ำมัน
หรือว่าที่เราขุดมามันอาจจะไม่ใช่น้ำมันรถแต่จะเป็นน้ำมันพืชอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น้ำมันพืชจากดิน
อาเจ๊สวัสดีค่ะผมลองเอาผลิตภัณฑ์ใหม่มาขายกับเจ๊เจ๊ไม่เคยเห็นแน่นอนที่ผมขายเนี่ยอ่ะโอ้ยหนึ่งหนังคือสี่สิบแปดบาทเลยนะ
ถูกขนาดนี้เลย
ดูไม่ค่อยคุ้มกับที่เราตัดออกไปเลย
เฮ้ยมายืนรอแม่ดูดนมด้วยอ่ะ
<laughs>
เออเรียบร้อยโอ้ยเดินตามแม่ต้อยๆเลย
แม่ฮะแม่จะหนีไปไหน
เป็นลูกติดแม่สินะ
แม่ แม่
สำหรับ part นี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ดูตั้งแต่ part แรกยัน part นี้ที่สำคัญทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแล้วรอติดตามชม part สุดท้ายในวันต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนครับ
บ๊ายบาย
บายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน